สวัสดีครับ อัปเดตข่าวฟุตบอลล่าสุดนะครับ ข่าวของคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ ดาวเตะนะครับ ดาวซัลโว ดาวทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ตัวปัญหานะครับ ใครที่เป็นแฟนบอลของเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะมองว่าฝีเท้าเขาไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าตอนนี้คือตัวปัญหาของสโมสรนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เอ็มบัปเป้นี่มีข่าวจะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ แต่ว่า ทางสโมสรยืนยันว่ายังไงก็ไม่ขายนะครับโกงราคา นะครับ ผ่านมาหนึ่งปีนะครับ เอ็มบัปเป้เหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเท่านั้นนะครับ แต่ว่า พอเหลือหนึ่งปีเนี่ย ปีแล้วไม่ขายกูใช่ไหม ปีนี้ ถ้าอยู่ครบสัญญานะครับ จะย้ายทีมฟรีๆนะครับ ปีนี้เอ็มบัปเป้เหมือนไปตกลงกับใครไว้นะครับว่า ไม่ขายให้ใครจะไปฟรีๆนะครับ จะไม่ยอมให้สโมสรได้ค่าตัวนักเตะนะครับ คือถ้าย้ายฟรีๆเนี่ย เงิน เขาตั้งค่าตัวของเอ็มบัปเป้ไว้สองร้อยล้านนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็โอ้โห ห้าหกพันล้านนะครับ เกือบหมื่นล้านนะครับ สำหรับเงินก้อนนี้นะครับ ก็เป็นเงินที่ สร้างทางรถไฟเนี่ยจาก สายหนึ่งไปสายหนึ่งได้เลยนะครับ คือเงินมันเยอะมากนะครับสำหรับเงินก้อนนี้นะครับ ถ้า ไม่ย้ายเนี่ย เรียกได้ว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เสียหายหนักนะครับ เสียเงินก้อนโตนะครับ ยังไงก็จะเสียเอ็มบัปเป้แล้วปีแล้วดันไปโกงราคาเขานะครับ เหมือนผัวเมียทะเลาะกันนะครับ จะเลิกกันไม่เลิกกัน เถียงกันทรัพย์สินนะครับ ไม่เลิกนะครับ ยื้อกันมาได้ นะครับ ยื้อมาได้ถึงตอนนี้นะครับ แต่ว่า คนมันหมดใจนะครับ ก็ปีแล้วรังแกกูไม่ให้กูไป ปีนี้มึงก็กูทนอยู่อีกปีนึงนะครับ ไม่ให้กูไปใช่ไหม เออ กูก็อยู่แบบ ให้ครบสัญญาแล้วกูก็ไป มึงก็จะไม่ได้อะไรสักบาทครับ เป็นศึกระหว่างประธานสองประธานนะครับ <laughs> นะครับ โดยความชัดเจนล่าสุดเนี่ยมันมาออกวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับนะ ทางด้านนักข่าวจอมแฉนะครับ นักข่าวจอมแม่นนะครับ ข่าวคนนี้แม่นเลยนะ โรมาโน่นะครับ ระบุที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ตัดสินใจหั่นชื่อเอ็มบัปเป้นะครับ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย ไม่ให้เดินทางไปปรีซีซั่นด้วยนะครับ เพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ย เหมือนจะ มันเหมือน เขาคงได้ข่าวมาแล้วว่าตกลงกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ให้ไปด้วยนะครับ ก็จะดอง ถ้าดองเนี่ยเสียหายทั้งสองฝั่ง ปารีสเนี่ยเสียนักเตะไม่ได้ลงแข่งนะครับ จะเสียนักเตะฟรีๆ ทางด้านเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ฟรี ทำอะไรโดนดองมาหนึ่งปี แต่ปีหน้าก็เลยไป เรอัลมาดริดเจ็บแสบทั้งคู่นะครับ แบบนี้ครับ ตกลงกันไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ แก้ทางกันไม่ออก เรียกเอ็มบัปเป้มาคุยก็ไม่มานะครับ ทางด้านประธานสโมสรของ เปแอสเช นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับ นักเตะเจ้าปัญหาคนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เลยหั่นรายชื่อออกแล้วก็ตั้งป้ายประกาศขายอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะยอมขายขาดทุนด้วยนะครับคือในรายของเปเป้เนี่ยตั้งไว้หนึ่งร้อยแปดสิบล้านปอนด์นะครับ ก็อาจจะยอมขายถูกกว่านั้น แต่ถูกกว่านั้นก็คือก็ยังโคตรแพงอยู่ดีครับของนักเตะรายนี้ใครจะมีเงินซื้อนะครับ เห็นมีข่าวเนี่ยลิเวอร์พูลเล็งเนี่ยมีเงินซื้อจริงเปล่านะครับเมื่อมาดริดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยจะแอบกินฟรีนะครับคือ ไม่ยอมซื้อตัวนะครับรอตกลงกันนักเตะว่าหมดสัญญานะครับ สัญญาใจกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยย้ายไปฟรีนะครับ นักเตะเจ้าปัญหาคีเลียน เอ็มบัปเป้มารอดูว่าครับว่าจะจบยังไงนะครับในรายของนักเตะคนนี้นะครับไม่ได้มาทัวร์เอเชียแน่นอนนะครับนะ แล้วก็จะรอหนึ่งปีย้ายฟรีๆหรือว่าจะ ถูกขายไปเลยนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยมุ่งครับนักเตะที่ขายไปไหนไม่ไปครับนะ แบบ ลิเวอร์พูลจะซื้อ แมนยูจะซื้อหรือว่าทีมไหนยื่นข้อเสนอมา เอ็มบัปเป้ไม่ไปปัญหาคือเอ็มบัปเป้มุ่งนะครับมึงมุ่งเกินนะเออมึงมุ่งเกินจนแบบเกิดปัญหาครับนักเตะรายนี้นะครับก็เป็นปัญหาที่เคลียร์กันไม่ลงตัวจะเจ็บตัวกันทั้งสองฝั่งนะครับในรายของคีเลียน เอ็มบัปเป้กับทางสโมสรนะครับมาดูว่าข่าวนี้จะจบลงยังไงนะครับนะอัปเดตล่าสุดเดี๋ยวมีข่าวใหม่ล่าสุดผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามช่องของผมนะครับนี่คือช่องใหม่นะครับนะ goalstep นะครับ goalstep คือช่องเก่านี่ชื่อว่า สเต็ปเทพนะครับชื่อมันดูอลังการเกินไปครับช่องเขาเลย ให้ผมพักผ่อนไม่ให้ผมออกมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยปิดไปครับเปิดใหม่เลยครับนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะ ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ